แม๊กยังไม่ล่วงเลยสัตว์โดนเลยก็นี่ยิงไว้ Shield here, level one. Backpack here. Hey, it's getting bigger. Come on, go. Go. New kill leader appointed. Watch out for the new kill leader, friend. Firing. Reloading. Target spotted. Frag out. Oi, cut. By ourselves. Spotted you have taken shots. Opening fire. Avoid jumping. Reloading. Reloading. Lomlo, m lo he's attacking. Out of the one! Beam is on the hit! We just eliminated the whole team. Let me go มันนี่แยกเสียงไม่ค่อยออกว่ามีตัวม,ม,มันซ่อนอยู่ตรงเนี้ยรูเนี้ยเฮ้ยยี่ยี่อะยืนซ่อนอยู่ในเนี้ยนะปืนกูก็เทพแล้วเกิมยังไซ่อนกูอีกอ้่หี้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาทีมมีเขาเรือ,ลอแล้เขาเรือ,ลอแล้ เป็น,นวะเฮ้ยิงไปตั้งเยอะแล้วเดือดหนีกูแม่จิงไทยยังปืนปืนสันน้นสองอันเลยนะโอ้ยก่อเล่นใหม Body shield here. Level cho nên là. The champion Shield are here. nó chắc You're not tougher. I'm not tougher.

มนนีที่บนสะพานเปิดประตูให้ทีคนติดไรเอาไปกดสกิลไปมันยุ่งบนสะพานที่เราเพิ่งกระโดดลงมาชา้าตัวนึงเอาเปิดทำไมแล้ว สัตว์เอ้ยคนก็ไม่มีขบวนสองตัวเลยขบวนสองตัวเลยฟาร์มไหนกันมาวะเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักข้างบนอ่ะสัตว์เอ้ยฟุ้ก็เจ็บเลยไม่มียาไม่มียา We can. I am repairing myself. Họ mua cho quen Họ mua cái đi Ôi chơi cỏ Chơi cỏ Hãy vô đồn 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 หน้าด้านไอ้ตัดคู่หน้าด้านตัวพ่อเลยแหละเข้าเข้าเข้าไปห้าสิบป่ะหนุนหนุาหนุอาขอขอขึ้นขึ้นอย่าเข้าทำแล้วทำแล้วทำล้ว

น้อนอกกระสุนหมดแล้วอะไม่มีกระสุนเล่นแล้วของราเลยตัวสุดท้ายตรงไหนยุงนอกตันงเอาตัวใหม่เอยมีกระสุนก็เลยมีจังเลย เออกูมีกระสุนไม่หำกม่วงมาใครใครมีใครมีก่อฟ้าไอ้ใคมีกระสุนฟ้าไอ้สีเขียวเนี่ยในานก้าวเได้ไวอีกทีอ่ะ่อกระม่วงกอม่วงพิม มุ่งสามตกเลยวะยังไม่มียามียาใหญ่ไหม ไม่ไม่ถยากาะใหญ่อะเยอะเพิ่งไปอยู่ในวงอยู่เย็น่นเ <ad> ็นไ่นไคิด <This problem. S 1>

loading using grapple for my grenade my grenade the ring is in close box in took out an enemy good job contact with target making contact with enemy bye นี่ออมมาเนี่ออกมาโอ้โหนี่ยิงไปนิดเดียวเองมันจะมันจะตายแล้วอะนน่ะมันไมนทีเดียวมันล้มแล้วใช้อยู่ก็บอกว่าเลยนะเอ้ยอา,าสาจนนึง Okay. We'll Heads right okay. up! The rings will be delivered. Recharging shield. Oh, fire! Now. Recharging my shields. Let's explore this way.

barrel stabilizer here level three tell me about how tell me about how we're close to the ring 30 seconds left มีคนอยู่ในตึกเจอดีนี่เหีย,นยขนานั้นบิน <I> มันเราไม่ได้เห็นเราไม่เห็นใครเลยนี่นี่ดิ้ดูปิดประตูปูปิดประตูตนานาสตาเลยแต่ไม่เห็นคนตูปิด l are the ring.

มีปานปานกำลังยิงกันอยู่ไอ้บีบอยเฮ้ยนี่อ้มหลังอ้อมหลงัง myself up. Ow, You are the Apex champions. <laughs>